มานี่ เอาเป้มานี่ ป๋า เก็บได้ค่ะ โอเคเลยค่ะ เอามือขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ชูอีกนิดนึงค่ะ
เฮ้ย โอ้โห
นะคะ
ขาดีๆ นะ
ไม่ต้องหนาว มันไม่หนาวแล้ว มันสายแล้ว ฉันใส่ตั้งกี่ชั้นเนี่ย
ตัดผมนะ ตัดผม
รูปดิ
ไปเลยค่ะ
ต้องแก้มัน
โอ๊ย จะหลุดหมด
เออ นี่ 7 องศา มาเบิร์ด
ไปแหลมนี้ไหม
No.
ฮะ
No. ในช่วงเวลาที่ต้องการใครเข้าใจสักคน
ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็บานตามาก แต่มาช่วงสิ้นปีวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาอยู่ครับ ครับ ก็ต่อกระแสเรื่องโควิดครับ ที่ผ่านมา ไม่ว่าที่เชียงราย Chiang Mai ครับ หรือว่าที่กรุงเทพ สมุทรปราการนะครับ หลายๆ พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของ เรื่องโควิดนะครับก็มีผลกระทบต่อ ผู้ประกอบการบ้านพักรีสอร์ทหรือว่าเต็นท์ในพื้นที่นะครับเป็นอย่างมากซึ่งที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวที่จองเข้ามาก็ เลื่อนแล้วก็ cancel ไปเป็น น่าจะอยู่ที่ 80% นะครับแต่ มาในวันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามาซึ่งทางเราก็มีการป้องกันพอสมควรครับ อยากจะให้ทางภาครัฐนะครับก็ ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ข่าว ในสิ่งที่เป็นผลบวชแล้วก็ เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่เราต้องมี การป้องกัน ให้โดยที่ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาต้องใส่เมคทุกคนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับต้องมีการใส่เมคทุกคนแล้วก็เพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึง การแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยครับ
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดพะเยาค่ะอำเภอเชียงคำค่ะ
มากันกี่คน
มากันประมาณ10คนค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่1มกราด้วยค่ะ เหมือนได้เจอแสงแรกของปีพศ2564ค่ะ ก็ดีมากๆค่ะ เป็นจุดที่อยู่สูงค่ะ แล้วก็อยากสัมผัสบรรยากาศหนาวๆเย็นๆค่ะ แล้วก็อยากจะมาเห็นแสงแรกก่อนใครค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาภูชี้ฟ้าค่ะ
เที่ยวภูชี้ฟ้าเสร็จแล้ว
ว่าจะลงไปแวะที่น้ำตกภูซางเนี่ยค่ะ ทางระหว่างทางกลับบ้านนะคะ มีน้ำอุ่นด้วยค่ะ เป็นน้ำตกที่เป็น
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนนะคะ